สวัสดีครับ พบกับเล่าข่าวประจำวันกับวุฒิชัยอีกเช่นเคยครับ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำที่ไหลมาจากภาคเหนือ วันนี้เราจะไปดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยา กับผู้สื่อข่าวของเราครับ คุณวรชลฟักขาว ผู้สื่อข่าวจังหวัดชัยนาท สวัสดีครับ คุณวรชลครับ
ครับคุณวุฒิชัยขณะนี้ผมยืนอยู่ที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับซึ่งสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาขณะนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติครับโดยทางสำนักงานชลประทานที่สิบสองนะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่า ทางกรมชลประทานได้มีแผนการจัดสรรน้ำจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านนะครับที่จะไหลมารวมกันอยู่ที่บริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดโดยการกระจายน้ำเข้าสู่ระบบของชลประทานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ โดยทางผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบสองได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าหลังจากมีปริมาณฝนตกหนักในพื้นที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาเป็นจำนวนมากจึงทำให้ในหลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมซึ่งมวลน้ำดังกล่าวเป็นผลดีในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างทางกรมชลประทานก็ได้เตรียมผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานและจะบริหารน้ำให้คุ้มค่าที่สุด
ครับก็จากสถานการณ์น้ำในภาคเหนือนะฮะเนื่องจากอิทธิพลร่องความกดอากาศ ในขณะนี้นะฮะที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะที่ฝนตก หนักในภาคเหนือที่จังหวัดน่านนะลุ่มน้ำน่านและลุ่มน้ำยมในขณะนี้นะฮะก็มีผลทำให้ปริมาณฝนที่ตกนะครับก็แบ่งเป็นสองส่วนในลุ่มน้ำน่านเนี่ยนะฮะที่ตกในส่วน เหนือเขื่อน สิริกิติ์นะครับนะฮะตอนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ยก็มีก็มีผลดี โดยที่มีปริมาณน้ำเก็บเข้าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยถึง ห้าร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ตกท้ายเขื่อน ของลุ่มน้ำน่านนะฮะขณะนี้ก็เป็นน้ำท่าแล้วก็ระบายลงในลุ่มน้ำน่านที่ท้ายเขื่อนนเรศวรณวันนี้ระบายอยู่ประมาณหกร้อยสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ อีกอีกพื้นที่หนึ่งนะครับในส่วนที่ตกที่ลุ่มน้ำยม นะฮะที่ผ่านเข้ามาจังหวัดสุโขทัยนะฮะซึ่งปริมาณฝนก็มีปริมาณที่มากสมควรนะครับแล้วก็ จะผ่าน ท่วมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอยู่นะฮะแล้วก็คาดว่าแม่น้ำยมเนี่ย ที่ไหลผ่านจังหวัดสุโขทัยแล้วมารวมกับ แม่น้ำน่าน โดยที่มาถึงนครสวรรค์นะครับที่มีผลต่อลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างนะฮะเราก็คาดการไว้ว่าปริมาณน้ำท่าที่จะไหลมารวมมาถึงนครสวรรค์เนี่ย ประมาณสักหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะโดยคาดว่าจะมาถึงในประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำในส่วนที่มาถึงนครสวรรค์นะครับน้ำท่าในส่วนนี้ประมาณหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่จะส่งต่อมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเป็นผลดีต่อในลุ่มพระยาตอนล่างนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะ ผ่านน้ำเข้าสู่ระบบ ชลประทานทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกซึ่งสามารถซึ่งสามารถรับได้ถึงเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะโดยในฝั่ง โดยในในฝั่งตะวันตกนะหรือฝั่งขวาเนี่ยเราสามารถรับได้ถึงสี่ร้อยหกสิบห้านะครับส่วนในฝั่งซ้ายนะครับที่ที่ฝั่งซ้ายมือฝั่งตะวันออกของลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยสามารถรับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะเพราะฉะนั้นน้ำท่าในส่วนนี้ก็จะมีผลดีนะฮะในการ ทำการเกษตรเรื่องการเพาะปลูกข้าวนาปีในขณะนี้นะฮะแล้วก็ทาง กรมชลประทานนะฮะโดยที่มาถึงเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเราก็จะบริหารน้ำท่าตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ครับ ก็อย่างที่นำเรียนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็น้ำท่าทั้งทั้งสองลุ่มน้ำคือทั้งน้ำยมและลุ่มน้ำน่านเนี่ยที่จะที่จะ ลงมาสู่ในในลำน้ำหรือในระบบนะฮะก็ที่คาดว่าจะผ่านจังหวัดนครสวรรค์ประมาณหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะซึ่ง ก็จะคงจะเดินทางมาถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้
ตรงนี้จะส่งผลให้ระดับน้ำในเหนือเขื่อนเจ้าพระยาสูงขึ้นแล้วเราตรงนี้ทาง
นะครับ ครับ
สำนักงานชลประทานที่สองนะครับเขื่อนเจ้าพระยาเราจะมีการระบายน้ำจัดการสรรน้ำลงท้ายเขื่อนยังไงบ้างครับ
ครับนะฮะถ้าน้ำถ้าในก้อนนี้มาถึงนครสวรรค์และส่งส่งมาถึงที่เขื่อนเจ้าพระยานะฮะในอันดับแรกเราก็คงจะยกน้ำเหนือเขื่อนขึ้นนะฮะก็คาดว่าจะเก็บน้ำไว้เหนือเขื่อนที่ประมาณบวกสิบห้าถึง สิบห้าจุดห้า นะฮะในส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็จะได้ผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะซึ่งขณะนี้ได้ทำ ข้าวนาปี นะฮะอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับเออจริงๆแล้วยังไม่เยอะนะฮะณวันนี้นะครับสี่เขื่อนเอ่อหลักเรามี อยู่เพียง สองพัน สองพันห้าร้อย
รวมกันแล้ว
ล้านลูกบาศก์เมตรนะในลุ่มเจ้าพระยานะถ้าคิดก็ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วมี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่เพียงเล็กน้อยนะครับนะฮะ
ก็คือตอนนี้น้ำที่มาจากทางพิษโลกทางอะไรตรงนี้ประชาชนก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหมครับว่ามันจะเกิดการท่วมอะไรตรงนี้
ใช่ครับถ้า ยังไม่มีผลต่อลุ่มภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถบริหารจัดการน้ำได้นะครับในในในปริมาณน้ำก้อนนี้ครับ ครับ ก็ในในช่วงนี้ก็คือ อยู่ในช่วงที่มรสุมนะแล้วก็จะ มีผลต่อภาคกลางนะครับดังนั้นดังนั้นน้ำท่าต่างๆที่ส่งลงมาที่ตกลงมานะถึงลุ่มเจ้าพระยาทางกรมชลประทานก็จะบริหารน้ำในแต่ละ ช่วงที่น้ำท่าผ่านมาถึงนะฮะก็จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางซึ่ง ขณะนี้ก็ยังไม่มีฝนตกมากมายนะครับนะก็ขาดแคลนแต่หลังจากนี้ก็คาดว่า ร่องมรสุมก็คงจะลดต่ำลงมาภาคกลางก็คงจะมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องฝากทางเกษตรกรผู้ใช้น้ำก็ควรที่จะใช้น้ำอย่างประหยัด นะครับแล้วก็เก็บน้ำเข้าในใน ในพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับทั้ง ในลำธรรมชาติทั้งใน บึงหนองต่างๆนะครับนะครับ
ครับคุณวุฒิชัยนอกจากนี้นะครับทางสำนักงานชลประทานที่สองโดยกรมชลประทานยังได้มีการนำเรือลงกำจัดวัชพืชจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อเปิดทางให้น้ำได้ไหลผ่านได้สะดวก และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์น้ำล่าสุดจากเขื่อนเจ้าพระยาโดยทางสำนักงานชลประทานที่สองก็ยืนยันนะครับและเน้นย้ำว่าจะบริหารมวลน้ำก้อนดังกล่าวที่จะไหลลงมาสู่เขื่อนเจ้าพระยาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
นี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับที่เขื่อนเจ้าพระยาที่คุณวรชลฟักขาวผู้สื่อข่าวจังหวัดชัยนาทได้รายงานมาครับ ท่านผู้ชมถ้าอยากจะติดตามข่าวสารวาไรตี้อาชญากรรมบันเทิงหรือสาระต่างๆ ท่านผู้ชมติดตามได้ในทาง ดับเบิลยู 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 ดอท thaireference ดอท คอม หรือทางกล่อง ยูเน็ต พัทนะครับวันนี้เล่าข่าวประจำวันลาไปก่อน สวัสดีครับ